หน้าเป้ามาแล้ว แมนยูบรรลุคว้าฮอยลุนล่าตาข่าย ปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงคว้าดาวยิงเดนมาร์กจากอตาลันตามาร่วมทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตามาร่วมทีมตามรายงานของสื่อชั้นนำ หลังจากคว้าอองเดโอนานาทัพปีศาจแดงหันมาโฟกัสการคว้ากองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาร่วมทีมโดยเป้าหมายเป็นฮอยลุนดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีที่ทำผลงานในฤดูแรกกับอตาลันตายิงไป เก้า ประตู สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสอง นัดในซีเรียอาโดยหลังจากตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยมีรายงานตรงกันว่าแมนยูตกลงจ่ายค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์เป็นเงินต้นและ add-on อีก แปด ล้านปอนด์ซึ่งสโมสรเตรียมประกาศดีลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หยุดไม่อยู่แล้วแมนยูยื่นซื้อแข้งใหม่รายที่สี่ดีกรีไม่ธรรมดา ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นข่าวยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะใหม่รายที่สี่ต่อจากลาสมุสฮอยลุน อันเฟโดเปดุลลานักข่าวน่าเชื่อถือชาวอิตาลียืนยันแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกชุดคว้าอันดับสี่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของฟิออเรนติน่าแล้วสำหรับปีศาจแดงเพิ่งจะปิดดีลคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนกองหน้าของอตาลันตามาเสริมทัพเป็นรายที่สามอย่างไรก็ตามล่าสุดเปดุลาได้โพสต์ทวิตเตอร์ว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้ฟิออเรนติน่าพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวอัมราบัตแล้วคาดว่าเม็ดเงิน สามสิบห้า ล้านยูโรน่าจะเพียงพอในการปิดดีลนี้ได้ ทั้งนี้อัมราบัตน่าจะเข้ามาแทนที่เฟดกองกลางทีมชาติบราซิลที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับกาลาตาซาราย เซอร์ไพรส์ลิเวอร์พูลเปิดดีลขอยืมเอ็มบัปเป้ ทีมหงส์แดงเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อขอยืมกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสจากเปแอสเชมาใช้งานนานหนึ่งฤดูกาลตามรายงานจากสื่อในอังกฤษ ลิเวอร์พูลเปิดโต๊ะเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อขอยืมตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้มาใช้งานนานหนึ่งฤดูกาลตามรายงานจากมิลเลอร์ กองหน้าชาวฝรั่งเศสตกเป็นข่าวว่าปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะเสียนักเตะรายนี้ไปแบบไม่มีค่าตัวในหน้าร้อนปีหน้าส่งผลให้ทาง เปแอสเช พยายามอย่างหนักที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมก่อนที่เหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีเพิ่งปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นให้กับอัลฮิลาลทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียแม้ว่าทางยอดทีมแห่งเมืองหลวงฝรั่งเศสจะตอบรับข้อเสนอที่เป็นสถิติโลกสูงถึง สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อย จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทางหงส์แดงหวังว่าพวกเขาอาจจะมีโอกาสยืมตัวเอ็มบัปเป้มาใช้งานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงพร้อมจ่ายเงินให้เปแอสเชอีกจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกเดียวในตอนนี้ของเปแอสเชที่จะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งก่อนจะเสียเขาไปแบบไม่มีค่าตัวในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้เอ็มบัปเป้มีข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเตรียมย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดเมื่อหมดสัญญากับทางเปแอสเชในปีหน้า